อะไรแล้วนะครับ นั่นนี่เดี๋ยวมาดูรีวิวงานแก้จมูกเสริมรองปลายกระดูกอ่อนหลังหูนะครับ หลังทำเสร็จทันทีเลยนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้ดู หลายๆมุมนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่า อันนี้เป็น รีวิวงานแก้จมูกหลังทำทันทีนะครับ น้องโบนะครับ จากอ่างทองเนาะ
ค่ะ
อ่าก่อนทำน้องโบ เอ่อรู้จัก Banana Clinic ได้อย่างไรครับ
ก็มีคนอ่างทองทำอยู่อะค่ะ
อ๋อมีเพื่อนที่อยู่อ่างทองทำจมูกกับทางคลินิกไปเนาะ
ค่ะ
อ่า วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาแก้จมูกกับทางคลินิกของเรานะครับ อ่าโดยมีรูปมาให้คุณหมอดูใช่ไหมอยากได้แบบ แบบเพื่อนที่ทำไป
ค่ะ
อ่าน้อง น้องที่อยู่ทางอ่างทองนะครับก็คือจะเห็นได้เลยนะครับว่างานแก้หลังทำของทางคลินิกเราจะไม่มีรอยเขียวช้ำเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นลักษณะการเสริมรองปลายด้วย เทคนิคพิเศษนะครับเป็นการรองปลาย เนื้อเยื่อกระดูกอ่อนหลังหูนะครับ ตอนนี้ทางคลินิกมีโปรโมชั่นนะครับก็คือส่วนลดงานแก้จมูกนะครับ สามพัน บาทนะครับสำหรับคนที่สะดวกมาทำภายในเดือนกรกฎาคมนะครับ อ่าเดี๋ยว ก่อนทำเดี๋ยวถามน้องโบนิดนึงครับน้องโบมีปัญหาอะไรถึงมาแก้จมูกที่ทาง Banana Clinic ครับ
ก็จมูกเอียงอะค่ะแล้วก็สั้น
จมูกสั้นและเอียง คือเสริมมานานหรือยังครับกี่ปีละ
ประมาณแปดปีอะค่ะ
แปดปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่ไปรีบไปแก้ที่ที่อื่นนะครับ
อืมก็ตัดสินใจมาหลายมานานนะคะและเหตุ
คือกังวลใช่ไหมกลัวเดี๋ยวปัญหาจะเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วจริงๆกลัวเจ็บไหมตอนตอน
กลัวค่ะ
กลัวทั้งกลัวเจ็บ แล้วตอนทำตอนนั้นมีรอยเขียวช้ำไหม
มีค่ะหน้าบวมหมดเลย
กี่วันกว่าจะหาย
เป็นเดือนนะคะ
เป็นเดือนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าอันนี้นี่ถ้าเลือกมาทำกับทาง Banana Clinic นะครับเราก็ การันตีเลยนะครับว่าสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยแล้วก็รอยเขียวช้ำจะน้อยมากนะครับเราจะมีเทคนิคให้คนไข้กลับไปดูแลตัวเองด้วยนะครับ อ่ามีมี ลูกเพจทักมาปังปัวมากเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูเทียบรูปก่อนทำกับหลังทำนิดนึงนะครับอ่าก่อนทำนะครับน้องโบจะมีปัญหาเรื่อง เอ่อซิลิโคนเอียงนะครับแต่ว่าไม่ ไม่ไม่กล้าไปทำที่คลินิกอื่นเนาะกลัวว่าเดี๋ยวปัญหามันจะเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามันมีปัญหาที่เอียงนิดนึงแล้วก็ปลายไม่พุ่งใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้จะแก้ทั้งทีอยากได้เป็นสายฝอเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าก็มี reference รูปของเพื่อนมาให้ดูนะครับว่าอยากได้ประมาณนี้นะครับคุณหมอก็ให้คำปรึกษานะครับว่าสามารถทำได้นะครับแต่ต้องตามกำลังเนื้อด้วยเนาะแบบปลอดภัยและอยู่ได้ตลอดชีวิตนะครับ ก็ เดี๋ยวดูนะครับ before after นี่ เห็นไหมครับจะได้ปลายจมูกที่เป็น curve ขึ้นเนาะ อ่าแต่ต้องรอให้เข้าที่อีกนิดนึงนะครับ จะเห็นว่ามิติจมูก ค่อนข้าง เปลี่ยนเลยนะครับอ่าแล้วหน้าใสฝอจริงๆจริงๆเป็นคนโค้งหน้าสวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ติดเรื่องของซิลิโคนที่เสริมมานิดเดียวเองเป็นซิลิโคนที่ เป็นรุ่นเก่าเนาะประมาณสัก หกเจ็ด ปีที่แล้วมันเป็นแบบเป็นแต่แกนซิลิโคนอย่างเดียวไม่มีขาเลยทำให้ปีกจมูกของเดิมก็ดูบานด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นการเสริมแบบ เปิดแผลนะครับ โดยใช้เทคนิครองปลายอ่า โอเคเดี๋ยวน้องโบมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจมา มองหาที่แก้จมูก เอ่อช่วงนี้บ้างอยากบอกอะไรเพื่อนๆบ้างเอ่ย
ค่ะก็แนะนำที่นี่อะค่ะเพราะว่าราคาลดเยอะอะค่ะแล้วก็หมอมือเบาอะค่ะ
อืมคุณหมอมือเบาเนาะให้คำปรึกษาก่อนทำด้วยจ้ะ ก็ตอนนี้ Banana Clinic มีสามสาขานะครับมีสาขากรุงเทพนวมินทร์นะครับอยู่ระหว่างซอยเก้าสิบสองกับเก้าสิบสี่ใกล้แฟชั่นไอแลนด์ก่อนถึงโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะครับแล้วก็มี อีกสองสาขานะครับอยู่โซนตะวันออกชลบุรีอมตะนครนะครับเผื่อว่าใครอยู่โซนนั้นหรือว่าอยู่ในโซนระยองก็จะอยู่ใกล้กับบ่อวินนะครับหลังโรบินสันบ่อวินนะครับสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับคุณหมอกล้วยนะครับลงไปดูแลเคสเองเลยนะครับแล้วก็ตอนช่วงนี้เดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับงานแก้จมูกนะครับหรืองานเสริมใหม่เนี่ยเราก็จะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับสูงสุดที่ สามพัน บาทเลยนะครับโอเคยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากจ้าสวัสดีครับน้องโบครับ